สิ่งของการถอดมงคลคาถาตกตัวใดตัวหนึ่งจะมีผลบังคับใช้เรื่องเงินหรือเปล่าคุณนนท์ครับ
ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ แดงจากโคราชน้ำเงินจากปทุมธานีครับ อุดมชัยก็ทีมงานของพิชาติลำลูกกาครับ อาศึกมวยไทยจากโคราช เมืองใหญ่ครับเมืองมวยดังครับ ยกแรก เริ่มแล้ว น้ำเงินจะ ลอยกว่านิดนึงครับ สูงกว่านิดนึง ขวาเจอขวา วันนี้สองคู่ที่ผ่านมาก็ สู้กัน สนุกออกรสชาติเลยนะครับ เวทีมวยปทุมธานีก็เป็นศูนย์รวม ยอดไอแอด ชั้นนำของประเทศเลยนะครับตอนนี้ มวยเก่งๆจากทั่วทุกภาคครับ มารวมอยู่ที่นี่ครับ ก็ติดตาม ผลงานกันให้ดีๆนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะ ย้ายมา อยู่วันจันทร์นะครับจะเริ่มเป็นวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ครับ เริ่มจันทร์ที่19ครับ วันที่19จะเป็นผลงานของศึก เวทีมวยปทุมศักดิ์เกียรติจำรูนเอาแล้วครับโอ้ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปครับเจาะยางเข้าไปครับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน โอ้โหเตะเป็น10เลยครับ แต่แดงแกก็ทนทายากครับทนทายาก พื้นหรือยังครับฝ่ายแดงครับ หมดยกที่หนึ่งไปพักกันครับพักกัน ยกที่สอง ลุยกันต่อครับ แดงขวัญหน้าน้ำเงิน นกกระจิบ ตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับพี่เลี้ยงก็นวดคลายกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากยกที่หนึ่งโดนเจาะยางไปหลายดอก
อะไรจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าติดตาม
ทีมงานสั่งลุยเลยครับ ขวัญหน ขวัญหน้าแดงครับนกกระจิบน้ำเงิน วิ่งเข้าหาเลยครับวิ่งเข้าใส่เลย นี่ครับต่างฝ่ายต่างตี ต่างฝ่ายต่างตีโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ครับ ก็ยังมีโต้ตลอดครับฝ่ายน้ำเงิน โอ้ยวิ่งเข้าใส่เลยวิ่งเข้าใส่เลยเอ้า โอ้โห จับน่ากลัวเลยครับแข็งแรงครับ ขวัญหน้า นกกระจิบก็พยายามที่จะ ขวางหน้าตีสู้ ผลแล้วครับแข้งขวา อ้าวเกาะมาแล้วเด้งเกาะแล้วเด้งครับ ใช้เหลี่ยมสู้ครับ ใช้เหลี่ยมสู้นกกระจิบ ขวัญหน้าแกแข็งแรงครับแกแข็งแรง ซ้าย อ้าวตีเข้าไปลุยเข้าไปครับขวัญหน้าลุยเข้าไป ลุยเข้าไปโอ้โห หมดยกที่สอง ยกสามวิ่งเข้าใส่เลยครับแล้วก็วงใน นี่ครับดูครับ ดูการตีเข่าของทั้งคู่ เตะขวาสกัดการบุก อ้าวลุยเข้าไป ลุยอย่างเดียวครับไม่สนเชิงไม่สนชนลูกเดียว ขวัญหน้า นี่ครับแกก็หาช่องตีไปเรื่อยครับขยันยกเข่าครับตีไปเรื่อย นกกระจิบวงนอกได้ไหมครับขวัญหน้าอัดแข้งขวาเข้าไปแล้วก็โยนเข่านกกระจิบแทงสู้แทงสู้แล้วครับเอาแล้วครับเสียบสู้ ดันมาแล้วก็เสียบ ตีเข่า เอาแล้วครับ แม่ ชักเป็นเรื่องชักเป็นเรื่องเตะขวา เกี่ยวลงไป โอ้โห ชักจะยุ่งเหมือนกันครับหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาช่องหาช่อง นกกระจิบ <laughs> ตีไป 3-4 ดอกครับ ขวัญหน้า แม่ขวัญหน้านี่แกจะช้าไม่ได้นะครับแม่ช้าไม่ได้ก็ขวัญหน้าดู นกกระจิบตั้งลำได้แล้วเอ้าขวางหน้าขวางหน้า แทงต่างฝ่ายต่างแทงครับ จ่ายขวาโอ้ยแข้งซ้าย เอาแล้วครับ นี่นะครับสนุกจริงๆครับมวยยกนี้ครับ ออกอาวุธกันไม่หยุดออกอาวุธกันไม่หยุด โอ้ยแตกกว่าก็ไปวิ่งเข้าใส่เลยขวัญหน้าวิ่งเข้าใส่ สู้ด้วยเหลี่ยมสู้ด้วยเหลี่ยมครับยกนี้ขยันครับทางด้านนกกระจิบขยันตีด้วย เอาแล้วครับหมดยกที่สาม
แม่สุดยอด โอ้
ยกที่สี่เริ่ม แดงขวัญหน้าอาจศึกมวยไทยน้ำเงินนกกระจิบศิษย์อุดมชัย ความแข็งแรงจะบด ฝีมือได้หรือเปล่า ถ้าเดินช้า อะไรจะเกิดขึ้นครับ ก็ทั้งคู่ก็ชกตามที่ทีมงานสั่งแล้วครับ ขวัญหน้าก็ลุยนกกระจิบก็โต้ครับ นกกระจิบขวัญหน้าชน ตีเข้าไปครับขวัญหน้านกกระจิบหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมก็ยังโต้ครับโต้โต้ครับมีโต้ โอ้โหโอ้โหมาเป็นชุดครับมาเป็นชุดเหมือนกันครับ ขวัญหน้า ล็อกล็อก นกกระจิบโต้โต้ พยายามที่จะเดินเร็วขึ้นครับแทบจะวิ่งเข้าใส่เลย อ้าวไม่ โอ้โหครับประสานแข้งแรกกัน แม่สู้กัน สนุกครับ โอ้ยครับเตะสูง ของนกกระจิบแม่ ทิ่มก้านคอแล้วครับ ขวัญหน้าก็ชนนี่ครับแลกแข้งกันโอ้เป็นไรครับเป็นไรครับแม่นกกระจิบ โอ้แกทะเลาะไม่เลิกครับขวัญหน้าครับหมดยกที่สี่ ภาษามวยบอกว่าที่จำเลยทำได้ยกนี้นี่น่าจะเข้าป้ายนะครับ พอสี่ยกนี่ก็พลิกกันไปพลิกกันมาตลอดครับ มาถึงยกสุดท้าย อีก2 นาทีครับ ในการหาผู้ชนะ แดงขวัญหน้าน้ำเงินนกกระจิบยกสุดท้ายเริ่มครับ ปล่อยตัวมาก็สาดอาวุธใส่กันทันที ขวัญหน้าก็ลุย ใช้ความแข็งแรงครับขวัญหน้า นกกระจิบก็ สู้ด้วยเหลี่ยมครับ ความแข็งแรงอาจจะเป็นรองแต่ใช้เหลี่ยมสู้ สาดแข้งขวาแลกกัน ขวัญหน้าเบียดครับ หาเหลี่ยมหาช่องกันอยู่หาเหลี่ยมหาช่องกันอยู่ ขวัญหน้าโอ้ยขวัญหน้าเอาแล้วครับขวัญหน้าไม่เข้าแล้วขวัญหน้าไม่เข้าแลกแข้งกัน โอ้โห ช่วง ท้ายของเกมแล้วครับ เร็ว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  ช่วงท้ายครับ แลกอาวุธกัน เหลืออีก3 วินาทีครับ หมดยกสุดท้าย